อ่ะโลจักบาท โลละห้าสิบฮึ
กล้วยเอ้ยโลห้าสิบมี ขายโลละร้อยหกสิบ โลละเก้าสิบ นี่เดี๋ยวพอมันพอพอมันตีผมมาหัน
ให้โลละห้าสิบ
เพื่อนยังยางนี่ เอาเอา
งัวใหญ่
เอา เจ็ดหมื่นแปด เอากิโล โลเท่าไหร่ แปดสิบหรือเก้าสิบ มึงจะว่าห้าสิบตีล่ะ
โอ้ใช่แปดหรือสิบหรือเก้าสิบอืมอยากได้เจ็ดหมื่นครับเอาเป็นโต อืม
จะซื้อเท่าไหร่ขายโลด
เอากันหัวอยู่ โอ้ยนี่ฮะพ่อ
เอาเขาตัดลง เลยข้าวมันยังหน่อย
มันหัวมันหูที่ว่ามัน แบบว่า มันอ่อนมันหัวอ่อน
อืม
เด็กใหญ่
เออแล้วว่างัวมันอ่อนแล้ว งัวพอนแก่ ให้มันตัวใหญ่เลย
ใหญ่สั่งแม่
โลห้าสิบ โอ้ยอยากได้แปดสิบเก้าสิบพุ่นละครับ นี่เดี๋ยวที่รอบเบิ่งอีกที่หนึ่ง
บอยบอย บอยก็ยังไง
ไงอยู่
ตัวใหญ่เดี๋ยวคุย
มันใหญ่อยู่มันก็จะพอเป็นใหญ่อยู่สิ
ไปไปไปให้ตังค์หน่อย
ซื้อสวนมือดอก
บอบอบอ
ขายแล้วพี่น้อง ได้หมื่นหนึ่ง โอ้เขาพันหา โอ้
ไปไปไปผมก็ปกติเป็นเพื่อนก็พอ
ลงมาเล่นเด้อจะหน่อยเด้อ
มาเล่น
ใจตาเรา
สามร้อยลูก
ก็พันหา ก็มีได้เคียงครับเพิ่นมีทุนเพิ่นก็ ฟาร์มเนี่ยเพิ่นก็ซื้อไปขุน เบิ่งตัวน้อยบัดนี้
ทางไหนครับ
เมื่อดีบ่เอาหัวเมื่อเด้
<laughs>
ไอ้ร้อยสองร้อยดีบ่ได้
เท่าไหร่ขาย
อืม
ไม่ใจมากไม่ใจ
อ๋อแปดพันตัวน้อย
ของเจ้าของเรา
ร้านนั่นล่ะ
จักบาท
ห้าพันยังว่าจะนี่ขายได้บ่
ยัง
แปดพันตัวนี้ เขาให้เขาให้
สบายให้บ่ได้บ่ดอก
รูปนี่หมาย
ผู้
รูปหลายบ่
อืม
บ่ให้
มันซื้อสักเจ็ดบ่ได้หัวน่ะ
มาหลายหน่อย
เขาให้แปดพัน อืม
เอาซ้ำกันละ
แม่นอยู่ขายบ่ได้เหมือนกันรูปหลายบ่
แม่ลูกหมื่นกว่านี่ครับ
อาจารย์ อาจารย์
โอ้มันซื้อตัวนี้ แป๊บหนึงพี่น้อง
มาไม่ลูกไม่ลูก
มันซื้อตัวนี้ ให้หกพันกว่า
สี่พัน สี่พันหก
สี่พันหก
ไป พ่อพ่อครับพ่อ
ป่ะป่ะ
ตัวหน่อยตัวหน่อย
ไปเจ้าไล่ก้นหันพ่อ
ลอยเลี้ยงมาถือว่าผูพี่น้องสี่ห้าพันนี่ละ เขาก็ซื้อไปขายต่อเขาไปเลี้ยงเนาะอืม นอกจากก็มีแต่ ไม่ห่างซื้อง้อมันเวียดซื้อมันซื้อผู้ใหญ่นะครับ แต่มื้อนี้เงียบพี่น้องได้ห่างซื้อหน่อย บ่ฮู้ว่าเหตุผลเพราะหยัง ได้ห่างซื้อหน่อยมื้อนี้ อืม ปกติวันอาทิตย์นี่สิซื้ออู้หลายพี่น้องเต็มคอกเลยเดี๋ยวท้ายๆแล้วผมสิไปเบิ่งให้ ผิดปกติอยู่มื้อนี้ แต่ด่านพม่าเปิดนะครับอืม โอ้สามกลัว แต่เจ้าของบ่อยู่ เท่าไหร่ล่ะใหญ่เพิ่นว่านี่ ใหญ่เพิ่นว่าเท่าไหร่
บ่เห็นเพิ่นที่
โอ้ เนี่ย อะไรล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเนี่ยใหม่ คือสิเป็นงวน ในห่างไง ยุทธการ เดี๋ยว โอ้เพิ่นสิแยก โอ้โหแยกเอาลูกหรือแม่ นี่ก็สามกัวนะครับ <laughs> ใหญ่ สามกัว สิแยกเอาลูกหรือเอาแม่มัน โอ้ เขาสิแยกเอาลูกมัน โอ้สามหมื่นสาม
โคมนี่โคมลูกแม่นี่ ต่อได้รองได้
สามหมื่นสามแม่ลูกลูกแม่ประมาณสี่ห้าเดือน โคมนี่เดเท่าไหร่โคมนี่
ตัวนั้นบ่จัก
โอ้ของใหญ่เอามาจากโคม
เอามาสองโคม
โคมนั่นเท่าไหร่บัด
โคมนั่นก็ อ่า
โอ้ โคมนี่เป็นแต่เบิ่งก็สามห้า เฮ้ยแม่มันร้อยสี่สิบอยู่ตัวนี้ร้อยสามเจ็ดสามแปด
ตัวนั้นสามสิบสาม
สามสามกับเศร้าห้า เอ้า สองหมื่นห้าหรือสาม สองหมื่นห้า ลูกห้าหกเดือน ว่าเป็นยังดอกยาย เบิ่งราคาที่ดอกว่าเพิ่นซื้อแล้ว
จะมันบาท
สองหมื่นห้า
เขาไปหาก่อนสอง
อืม หาพี่น้องเพิ่นซื้อแม่ลูกแม่เปรียบเทียบราคาเพิ่นซื้อแล้วล่ะ อืม สองห้าพร้อมนี่ มีการซื้อขายแล้ว พร้อมนี่ยังสามสาม
อีกวางสองสามมือมันก็เห็นแล้ว ใส่ก็งัวอยู่แล้ว คือมันมี